ตะลุยโจทย์คณิตคิดไวกับพี่ตุ้ยเดอะติวเตอร์ที่ AT HOME
ต้องเลือกครูให้ถูกคน ถ้าเลือกครูที่ถูกปุ๊บโอกาสไปสู่ฝันก็ง่ายขึ้น
พี่ตุ้ยสอนดีนะคะ สอนค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลกันเหมือนแบบว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็ไม่ต้องจำเยอะมาก พี่ตุ้ยจะสอนค่อนข้างกระชับ เขาจะเหมือนคัดโจทย์มาเป็นข้อที่มันเด่นๆมา
พี่ตุ้ยสอนให้เข้าใจมากกว่าจำอะค่ะ
ต้องมีเรื่องสำคัญของทุกๆบทครบแต่ไม่ต้องรู้ละเอียดรู้แค่เรื่องสำคัญสอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยพี่ก็อยากทำคอร์สที่มันเป็นความรู้พี่เองตั้งแต่ต้นจนจบเป็นความเข้าใจพี่เองที่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นทางติวเตอร์ก็เลยให้เปิดคอร์สเมื่อมีเด็กมาเรียนตามที่เราตกลงกันไว้
คิดฉับไว ตะลุยโจทย์ครบทุกสนามสอบ ทุนคิง กสพท TCAS สอบตรง
คิง1คิง2แล้วก็ 9 วิชา พี่ตุ้ยสอนดีเขามีไล่จากเนื้อหาไปก่อนแล้วก็เป็นโจทย์แล้วเขามี trick เยอะเหมาะกับพวก speed test ให้ทำได้เร็วขึ้น
ข้อสอบออกง่ายขึ้นแต่ประยุกต์กับสถานการณ์จริงมากขึ้นมันเปลี่ยนแนวแน่นอนเพราะมันจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่เคยเจอแต่ถ้าใครดูแบบเรียนและทำแบบฝึกหัดตามแบบเรียนเป็นขั้นตามประกบกับที่คุณเรียนพิเศษหรือเรียนที่โรงเรียนสบายชิลแทบไม่ต้องคิดเลขด้วยยิ่งเราฝึกเท่าไหร่เหมือนเราลับคมมีดเขาเรียกว่าทบทวนความทรงจำเราก็ยิ่งจะแหลมคมเฉียบคมมากขึ้น
เนื้อหาอัปเดตล่าสุด โปรโมชั่นลดราคาสุดคุ้มเพียบ ทดลองเรียนฟรีได้ที่ AT HOME ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store